นะฮะก็เราสองคนพร้อมทีมข่าวก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตที่เหตุการณ์ที่เกาหลีใต้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกในเขตพื้นที่ภาคเหนือของเรานะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินให้บริษัทเนริจำกัดนำไปถวายยังวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ครับ ที่วัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงจังหวัดแพร่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินให้บริษัทเนริจำกัดโดยนายทชัยนางปุณณการัตนชัตตาพร้อมด้วยครอบครัวครับนำไปถวายโดยมีพระโกสัยเจติยารักษ์รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงพร้อมด้วยนายทาตรีบุญมากรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นะครับนำคณะข้าราชการพ่อค้าและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธีครับ
สำหรับวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดแพร่และเป็นวัดพระธาตุประจำปีเกิดของผู้เกิดปีขานพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกวัดพระธาตุช่อแฮเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า องค์พระธาตุช่อแฮเป็นเจดีย์ศิลปะล้านนาทรงแปดเหลี่ยมบุด้วยทองดอกบวบหรือทองจังโก องค์พระธาตุสูง สามสิบสาม เมตร ฐานสี่เหลี่ยมกว้างด้านละ สิบเอ็ด เมตรครับ และขณะนี้ทางจังหวัดแพร่เองก็ได้ส่งเสริมให้จังหวัดแพร่โดยเฉพาะวัดแห่งนี้เป็นเมืองแห่งตุง
ครับ อืม
อ่ะลำปางเชียงใหม่ลำพูนอาจจะเป็นเมืองแห่งโคม แต่ของแพร่จะเป็นเมืองแห่งตุง
ครับ
ก็จะมีแบบตุงที่เอามาประดับตกแต่งและที่สำคัญครับ
อืม
ตุงทั่วๆไปก็จะเป็นแบบเป็นเป็นแต่ละสีสันที่สวยงามตามวันใช่ไหมครับ
ครับ อืม
แต่ของแพร่เมืองหม้อห้อม
ครับ
ก็ต้องเอาหม้อห้อมมาทำเป็นตุง